กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสบายดีเอฟซีทุกท่าน สบายดีสุผู้สุคน
37 ให้พ่อใหญ่นี่
มาซื้อเครื่องขึ้นให้พ่อใหญ่พี่น้อง
มีเวียดบ่
ลูกค้าเพิ่นเข้าฮ้านพี่น้อง
เต็มฮ้าน แก๊สหนึ่ง 37,000 ขายบ่ขึ้นได้ ขายออกก็ขึ้นได้ คันเวียดนะ บ่ขึ้นเฮาก็สิขาย นี่
คู่นี้ได้เลยอันนี้
คู่ละปะ คู่หนึ่ง 30 ปลาย
เหียง
ผู้ชายตัวนั้น
เบิ่งแน่
คู่ละ 20,000 ตีนบักลุยมันน้อยกว่านี้
น้อยกว่านี้บ่
เออ โอ้ย รถสิไปใส่ให้เป็นเป็ดอะลิอะลอนี่
นี่ น้อยโพดแต่ว่าอันนี้
บ่น้อย พอดีตีน
น้อยเลยหั่นน่ะ
พอดีตีนบักลุยนั่น
เบิ่งนี่น้อยหนึ่งนั่นต่ออยู่
ลุยใส่ลุย
พ่อใหญ่นี่ เอาตัวนั้นเราบักลุยนะ
ตัวใหญ่นี่เนาะ
ห้าสิบว่าคู่นี่แหละ
อันนี้น้อยโพด น้อย ลุย เบิ่งดู
ตีนมันยาวบ่
น้อยนี่กัน มันแพงได้
อันนี้มันแพง
เอาตัวนี้แหละ อาสาสีเขียวนี่แหละ
สีเขียวน่ะพอดี
เออ เอาตัวนี้แหละซั่นนะ
9,000 บ่นะ เด้อ เอา 9,000 เด้อ
เออ 73
มาจบมันลูกบักลุย
ไอ้ลุยบ่มีเกิบนะ โอ้ย มีอยู่เด้ หาเด้นะ
ยาวเต็มบ่เอา
นั่นเด้ พอดีกับ
โอ้ย พอดีแหละ
เออ
อ่ะ ใส่
ใส่ด้วย
อย่าปะตีนหลาย มันในขี้พยาธิเขาเต็มตีนเลยค่ะ
ตก ก็ตัดออกเด้อนี่ยัง
โอ้ มันสิดึงขาด ห้ามตัดออกซะก่อน ห้าม
ตัด
เอาออกซะก่อน มันสิดึง
ตัดก่อนค่ะ ตัด
มันเป็นนุ่มๆ มันขาดได้
เออ เกิบเฮาคือเราดึงเที่ยวก่อนขาด
เออ ดึงแล้วปวดเลยนะ
มาถือมวนอันนี้
มีด มีด มีดผู้
มีด ผู้ใดไปเอามีด
ป้าในวันเอ้ย ป้ามีดนั่นล่ะ
มีด ฮะ ใส่
นี่มันมีหม่องไข่นำ
หม่องไข่ในใช้เดียวนี่
อันนี้ได้จ้ะ
เออ
ตัดออก
โอ้ย เห็ดกะลานมาดู
ตัด ตัด ตัด
จนยืดยึง โอ้ย คอสิออก
เอ้ย โอ้
อย่าเห็ดกะลาน โอ้ย คอสิออก โอ้ย กะบาป พ่อใหญ่
หยอกหลาน
เป็นหยอกหลาน
เป็นอะไร
แม่ใหญ่มาฮอดแล้ว
เออ โอ้ย แม่ใหญ่มาฮอดแล้ว มีหมู่แล้วเนาะบัดนี้
มีหมู่แล้วบัดนี้
โทรไปเช้านี่เด้ โทรวานนี่แหละ
มีแป้งนัวกับอันนั้นซื้อขึ้นมาเพิ่น
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็เอาน้ำปลา เอาแป้งนัวมาให้เพิ่น
กับแผบ พอได้มาไว้ซักเครื่อง
แผบพอได้ซักเครื่อง
ให้พ่อใหญ่พ่อแม่อาเมียนแม่
ฮะ
ให้พ่อใหญ่อาเมียน ให้พ่อใหญ่หิ้วไปไว้ซักเครื่อง
กับเกิบเท้าลุยแน่ ก็ซื้อมาให้แน่
ขอบมกขอบใจน้องเอ้ย ป้าลุง
นม นมบักโน่กินเบิด
มีแฮง
สาธุ โอ้ยเนาะ ใส่ ดีใจแฮงได้เกิบใส่ทั้งเฮือนโก้ เอาเนี่ยพี่น้อง เฮือนเนาะ เฮือนมีจักหน่อยก็สิหกแน่พี่น้องเอ้ย มันก็บ่มีผู้เมียนผู้มัด
ตกแล้ว
แม่ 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 ไขเอาในทางหลังนี่ ผู้ หมู่ดูผู้ หน้าก็ผู้
โอ้โห ย่างลิบ
ๆ เป็นน่ะได้ มีแฮงแน่แล้วบ่
บ่มื้อนี้
หมดเลยเด้
เมื่อยเป็นยาม หน้าก็ใสขึ้นเนาะ
บ่ คันเรากินแล้วเมื่อย
บ่
กินแล้วเมื่อย
กินยาแล้วมันคุม
เออ มันกุมแล้วมันพยาธิหลายแนว ของมันยากะแห้งแล้วก็
หากะลงไปต้มอีก
ไรขมกะกิน แม่นหยังกะกิน
ขมกะกินแหละ
อดเอาหั่นแหละ อดกิน บืนกิน
เด้ฝนมาฮอดจ้ะ อยู่สวรรค์เวียงจันทน์ฝนแฮงเขาเจ้าว่า ตกมาเด้มาฮอดเฮาแล้ว
จะลงไปผ่ากินจ้ะ
สู้เอ้ย สู้
บ่ ห้ามบ่ผ่าก็ได้ ห้าม เอื้อยบ่กินดอก
มันบ่ตกอีพอบักน้อยๆ
บ่ตกดอก
เออ
เสียวซ่านแล้วนำดูถอยหลังพุ้น ถอยหลังลง
จับเด้อห้ำ
ง่ายก็เออช่วยกินแน่
บ่ กินโลดบักห้ำนะ หน้าทั้งลมทั้งฝนมาเลย
แม่ใหญ่มาฮอดแต่เฮิงแล้ว
เอื้อยพี่น้อง อันนี้เอื้อย เอื้อยแม่ใหญ่ <coughs> อายุจักปีก็แม่ เอื้อยแล้ว
8 90
90 ปีพี่น้องเอ้ย อันนี้น้อง อันนั้นเอื้อย อายุ 90
คืนนี้ไปแล้วจะว่าฮ้องอีป้า อีป้า ป้าคำบ่ ซี้ไปใส่โทรศัพท์นะป้านะ ป้านะ ปะวะ
ซี้ขึ้นคือบ่เห็นอีหวานบ่
ซี้ไปดอกไฟมีหยังแม่ ซี้หยัง อีหวาน ปะวะ อีหวาน ปะวะ หัว เฮาก็จะว่าอีพ่อเอ้ย ทำใจได้ ว่าจะมาเว้าไปโลโลเล่ๆ ว่ะ
อีแม่ อีแม่จังมาหาอี
พ่อใหญ่
ของเงาะ แล้วแนมเบิ่งเฮาเมื่อคืนนี่ก็แนมเป็นตาย้าน แล้วเมื่อคืนเราบ่จื่อเฮาไปลงส่งหนึ่งเสง
เรามือ
เออ เฮาก็ โอ้ยฮะ
สิว่าแนวใด
อืม
อันน่ะ
เอาเช้า
อีพ่อลูกเพราะว่า ป้าแนมนำไผ ไผแม่เจ้าแนมนำไผ แนมนำป้า เพราะว่า
เขาก็บ่ฮับว่า เมือไกล เมือไกล ป้าขึ้นแต่เสียหญ้าก็หอบมา
ห้องยา ยาก็บ่ได้พอมิดเมื่อวานเนาะแม่
เขาบ่ให้
เขาบ่ให้พอมิดยาน่ะกะ
เขาบ่ให้หยังนะ เขามีแต่แหย่ตั้งส่งแล้วก็แทงในสวง
แล้วก็เอาอัน
กวดดังกวดหาโรค
เอาอันใส่น้ำยากันเจ็บกันปวดให้หั้นเด้ เบิดเท่านั้น
ใส่ยากันเจ็บกันปวดให้ละ สรุปเด้ถอแขนน่ะ
สองหลอดตัวนั้น
กับยาสองหลอดบ่พ่อ
เออ สองหลอดอันยานั่นแหละ สองแขนน่ะ
เออ สองอันบ่ เอามาค่าเดียว ค่าเดียวนี่
ของเขาเป่งลงมาเดียวก็เดียว
ท้องได้เด้แม่ เบิ่งนะคะ มันแวบลงกว่าเก่าบ่ หรือว่าจั่งใด
โอ้ แพงได้ก่อน ยา
เออ เป็น
จักเทื่อล่ะ
หลายเทื่อ
อันเหี่ยวดุ เหี่ยวออกหลายอยู่บ่
บ่นะ
เออ หักบ่หลายอันใด
โดย
เออ พอกินน้ำอุ่นก็กินน้ำแม่เอ้ย
คืนนี้หลาย
เล็บตัวเอง เออ คืนนี้ประมาณเหี่ยวหลายแน่ มื้อนี้ก็ยัง
กินยาพื้นเมืองพี่น้องเอ้ย คันถืกยาพื้นเมืองก็สาธุ
เออ แหละ ก็ถืกยาพื้นเมืองก็สาธุแล้วแม่ คืนนี้มือคือ
ทางโฮงหมอเขาก็บ่ให้ยมให้ยา เฮาก็มาเพิ่งทางยาพื้นเมือง มันเหี่ยวลงเลย
เออ ไปจี้เหี่ยวเนาะ นิ้วมือนี่เนาะ
เออ
หากระต่างแต่นิ้วมือ
ยาพื้นเมืองก็ 2,000 กว่าบาท เออ 2,000 แต่กี้แห่งเขาเจ้าสิจัดให้อันชุด 5,000 5,000 กว่า เงินเพิ่นบ่จุบบาดนี้ เขาเจ้าสิจัดให้ 5,000 กว่าบาท ก็เลยยายเงิงขอต่อนำเขาเจ้าลงมา
โอ้ เอาจักสาม
บัดได้เงินคันมัน ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งเพิ่นยังล้านปลายอยู่ ยัง
เพิ่นยัง 3,000 กว่าบาทนี่
ยัง 3,000 กว่าบาท 4,000 หัว
เออ
โอ้ย ว่าขอส่ำเงินเด้อท่านหมอว่ะ เอาส่ำเงิน ก็เลยจัดลงมา จัดลงมาได้สี่ชุดแบบ 740,000
2,000 กว่าบาท
2,000 กว่าบาท
บาดนี้ก็คันมันถืกกะบัดมีเงินจั่งขึ้นเป้าใหม่ บอกเขาเจ้าหั้นนะ เขาเจ้าจั่งจัดให้ ตะกี้เขาเจ้าอยากให้เป็นสูตรใหญ่ๆ นะ 5,000 บาท โอ้ย 5,000 บาทได้เนาะ เงินไปโฮงหมอมันก็เบิดแหละ
ฮะ เช้านี้ เออ
ไผ
เฒ่าฮิบให้แสนหนึ่ง
โอ้ พ่อเฒ่าฮิบบ่
เออ คันบ่พอซื้อหยังก็บ่ซื้อเด้อ แป้งนัวเฮาก็ซื้อมาให้โฮม เทื่อว่ายาถืกแหละ ไปเอายาแม่เอ้ย
เออ คันกินแล้วมันมีแฮง เฮาก็ขึ้นไปเอายา
กินแล้วมีแฮงก็ไปเอายา ไผให้ก็โฮมเมียน ลูกเต้าเศษยุ่มเอาให้นะโฮมเมียน
โฮมแม่นซื้อชีวิตเจ้าของ
ซื้อตัวยานี่แหละ ชุดหนึ่งมันจะสิพอ 200,000 เนาะ มาหลาย แม่น มึกว่าหั่น สี่ชุดนะ 740,000 นะ ยัง 60,000 จักสิพออันชุด 200,000
แม่นนะ
ຈັ່ງວ່າໃຜໃຫ້ລະໃຫ້ໂຮມມ້ຽນ
ແນ່ເຮີ້ຍ
ພໍປະຢັດກະປະຢັດ ແມ່ເອີຍ.
ໄດ້ເນາະ ເຮົາ
ລູກກະບໍ່ມີຄວາມຄິດຄວາມເຫັນຊ່ອຍ ມີແຕ່ເທົ່ານັ້ນແຫຼະ ໃຜໃຫ້ກະໂຮມມ້ຽນ. ເຮົາກະເພື່ອວ່າ ຄັນຊິຂາຍໄກ່ກະບໍ່ມີໄກ່ ຊິຂາຍໝູກະບໍ່ມີໝູ ຊິຂາຍງົວຂາຍຄວາຍກະບໍ່ມີ. ເຮົາຊິໄປອາໄສຫຍັງ ແບບວ່າລູກເຕົ້າເອົາໃຫ້ເຮົາກະໂຮມ.
ຜູ້ອື່ນໄດ້ກິນຍ້ອນບໍ່ ຂ້ອຍມີກະບໍ່ໄດ້.
ສະໂລມກະໄດ້ທໍ່ປີຈັງເນາະ.
ເທົ່ານີ້ແຫຼະ ສ່ຳນີ້ແຫຼະ.
ສັ້ນໆ ນ້ອຍໆນະ ບໍ່ໃຫຍ່ສ່ຳນີ້ ບໍ່ໃຫຍ່ສ່ຳນະ.
ແຕ່ວ່າໝົດຈັກກ່ອງ ໝົດຊອງເລີຍ.
ສອງກ່ອງ ສອງກ່ອງອະ ພໍດີອັນ 360,000 ນະຫະ ສອງກ່ອງ.
ພັນກວ່າ.
ເບິດໃນໂຮງໝໍກະເບິດນັ້ນ ພໍດີເບິດ 4-5 ແສນ.
500,000 500,000 ກວ່ານະ ໃນໂຮງໝໍ ສະເພາະໃນໂຮງໝໍນະ.
ເຮົາລົກເຂົ້າມາຫົວໝົດ.
ອັນເຈົ້າເອົາມາຈ່າຍນະ ພໍ 50,000
ອັນນະຮະ. ອັນເຂົາຈ່າຍຄ່າເຂົາກວດຫັ້ນເດ້.
ກວດດັງນະ ໂລກໄວຣັສ.
ແລ້ວກວດອັນ
ມີຫຍັງນະ?
ອັນເຂົາກວດອັນນັ້ນເດ້.
ໂອ້ຍ ຕີ
ເຂົາກວດ
ກູເລີຍວ່າລົມ
ນະ.
ເອີ
ຄ່າເພິ່ນເອກ.
ແລ້ວເຮົາກໍໄປຈ່າຍໄປແລ້ວກໍ 300,000 ກວ່າ 360,000.
300,000 ກັບ 60,000 ອີກ.
ເຂົາວ່າບໍ່ໄລ່ໄດ້ຕົວກັນກວດເຂົາວ່າ.
ເອີ ເຂົາເຈົ້າບໍ່ໄລ່ໄດ້ແລ້ວ ເຂົາເຈົ້າມາເອົາໃໝ່ອີກ. ເອີ ເສຍມາຫຼອກປອກແປກຫັ້ນນະ ໃຜເຂົ້າກວດກໍເອົາເງິນ ໃຜເຂົ້າກວດກໍເອົາເງິນ.
ຈັ່ງຊີ້ ອັນຄ່າອັນກວດເລືອດກໍ 85,000 ກວດເລືອດ ກໍວ່າບໍ່ມີ ເບົາຫວານບໍ່ມີ.
ເບົາຫວານກໍບໍ່ມີ
ມີແຕ່ເລືອດຕ່ຳ.
ຕັ້ງຊົງ ຕັ້ງຊົງກໍບໍ່ໄດ້ຂຶ້ນໃຊ່ບໍ່ເຂົາເຈົ້ານະ?
ບໍ່ ຕັ້ງຊົງກໍບໍ່ມີ ເບົາຫວານກໍບໍ່ມີ ມີແຕ່ອັນບີ ທໍ່ບີຢາກອຸດຕັນ. ຕັບກໍອ່ອນແອ ໝາກໄຂ່ຫຼັງນີ້ຢາກເບິດແລ້ວ ຫາກເມືອກິນຍາພື້ນບ້ານເບິ່ງດູ ເພິ່ນວ່າກະເພາະກໍມີ.
ມັນກໍຊິຊ່ວຍຄືນກັບມາ.
ເຮົາຄົນຕົ້ນກວດຈະບໍ່ເຫັນບໍ່? ເຮົາເຂົ້າໄປເບິ່ງຍັງໜ່ວຍໜຶ່ງ ມັນເຫັນບໍ່?
ເອີ
ຍັງໜ່ວຍໜຶ່ງ ໜ່ວຍຕົວໜຶ່ງນະ ມັນ
ມັນບໍ່ຕີງລະ.
ເອີ ໜ່ວຍເບິ່ງຊ້າຍນີ້ແຫຼະ ມັນເຮັດແວບ ແວບ ແວບ ເບິ່ງຂວານີ້ບໍ່ຕີງ.
ເອີ ຄັນໂຕບໍ່ຕີງນະຕາຍໄດ໋. ອັນໂຕຕີງນະຍັງ
ຍັງ ມັນເຮັດແບບ
ມັນຍັງຂ້າງໜຶ່ງນະ ນີ້
ຍັງຂ້າງ.
ເອີ ແຕ່ວ່າມັນພອກບໍ່ໄດ້ຫຼາຍຫັ້ນເດ້ ມັນພອກນ້ຳພອກຫຍັງບໍ່ໄດ້ຫຼາຍ.
ມັນຈັ່ງພອກນ້ຳບໍ່ໄດ້ ເຂົາວ່າມັນຈັ່ງໄປທົ່ວກະໂຕ.
ແລ້ວບາດນີ້ຄັນຖືກຢາພື້ນເມືອງ ມັນກໍຊິຊ່ວຍແບບດຶງເສັ້ນດຶງສາຍໃຫ້ມັນກັບຄືນມາ ມັນກໍຊິຄ່ອຍພອກເຂົ້າ ແລ້ວມັນກໍ ເຮົາກໍຍັງມີຫວັງແນ່ເນາະ.
ດຶງຂຶ້ນມາ.
ໄດ້ແມ່ຄັນມາ
ວ່າຂະນ້ອຍຄ້ຽວລະແມ່ ຂະນ້ອຍຄ້ຽວລະ ຄ້ຽວກະມານີ້
ຄ້ຽວກະໝາກ ແລະຄ້ຽວຄາຍ ຄ້ຽວຄາຍ.
ໝໍໜຶ່ງຍັງຢູ່ ຄັນຖືກຢາໂຕນີ້ມັນກໍຕ້ອງຄືນໂລດ.
ແລະແພັບກໍຊື້ມາໃຫ້ ເຮົາກໍຊື້ໂຕແບບຫອມໆມາໃຫ້ ໂຕມັນຫອມໄດ໋ ຫອມແຮງ ຕາກຈະບໍ່ກໍຫອມຫ່ວຍ.
ລູກໃພ້ເອີຍ ໄລ່ງົວກູແດ່
ລາຄາມັນກໍແພງ 37,000 38,000 ແພັບນະ.
ນີ້ແຫຼະ ກໍລູກສາວກໍ
ຖົງໃຫຍ່ນີ້ແຫຼະ 38.
ເປັນຈັ່ງໃດ ອັນຜູ້ລູກສາວວ່າຊິມານະ?
ມາແນວໃດ ມາເຂົາບໍ່ໃຫ້ລູກ.
ອ້າວ ຜົວບໍ່ໃຫ້ລູກ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກັບເມືອນຳຜົວອີກ.
ກໍໄປບວດ ແລ້ວທັງປ້າທັງລຸງທັງປູ່ທັງຍ່າທັງນັ້ນ ໃຫ້ລົບມາເວົ້າກັນກ່ອນ ໄດ້ເຊັນໜັງສືແລ້ວຊິເຮັດໃຫ້ໝົດ ບາດນີ້ໃບຢັ້ງຢືນແມ່ນໝົດ.
ແລ້ວມື້ໃດຈະໄດ້ມາບາດນີ້ ເຂົາວ່າ?
ເຂົາວ່າບໍ່ເກີນໃຫ້ 3 ວັນຫຼື 4 ວັນ.
ເອີ
ເຂົາຊິເອົາລົດມາສົ່ງຮອດມຸກພຸ້ນໂລດ.
ເຂົາຮູ້ຈັກທາງ
ໂລດ ເຂົາວ່າ.
ເຂົາຮູ້ຈັກທາງຂວາມ.
ເຂົາເຈົ້າຢ້ານເອົາລູກມາເລີຍຕິຫະ?
ບໍ່ ເຂົາໃຫ້ເມືອເຮັດໃບຢັ້ງຢືນຊະກ່ອນ.
ເອີ ໃບຢັ້ງຢືນວ່າຊິບໍ່ເອົາລູກມາເລີຍ.
ຊິເອົາລູກນັ້ນ ແປວ່າເປັນລູກຂອງນາງອັນນີ້ແທ້ ແລ້ວລາວກໍຊິມາເຊັນໃຫ້ພ້ອມ.
ຢ້ານໃນທ່ານັ້ນຍຶດເອົາຄືນ.
ຢ້ານໃນທ່ານັ້ນແຫຼະວ່າ
ຢ້ານວ່ານາງອັນນີ້ລັກເອົາລູກຄົນມາ.
ລັກເອົາລູກຄົນມານະ.
ເອີ
ໂອ້ຍ ມາຈົນຮອດທ່າແລ້ວຍັງໄດ້ຫຼົບຄືນເນາະ ເສຍເງິນ.
ເຂົາບໍ່ໃຫ້ຄວາມ ມັນກໍຊິປະລູກປະໄວ້
ແນ່ ເຂົາກໍອີກ.
ເຫັນໃນຕາບໍ່ແມ່ໃຫຍ່?
ເຫັນໃນຕາ.
ໂອ້ ລາວເຫັນໃນຕາລາວ.
ລາວເຫັນໃນຕາແລ້ວ ລາວກໍທ້ວງໄປແລ້ວ.
ເອົ້າ ກໍຍັງວ່າຄຳບໍ່ມາບໍ່
ກັບປ້າ ກັບປ້າຜູ້ໃດ?
ໃຜເວົ້າຕົວະ.
ໂອ້
ຄືນນີ້ເຈົ້າລູກຫັ້ນນະ ປ້າ ປ້າ ປ້າໃສອີພໍ່ໄດ້ຫັ້ນວ່າ ປ້າບໍ່ມີດອກວ່າ ປ້າຄຳບໍ່ແຫຼະ ເພິ່ນວ່າ ປ້າຄຳບໍ່ ເພິ່ນວ່າ.
ອ້າປາກຍາມໃດກໍຖາມຫາແຕ່ປ້າ ກັນນັ້ນບໍ່ຖາມນະ.
ເອື້ອຍສະຫົວໃຫ້ ເອື້ອຍມີຫົວໃຫ້ ສະຫົວແກ້ພະຍາດ.
ໂອ້ ເຮົາພັດອັນນັ້ນ ມີບໍ່ຢາໄລ່ຫົວກະ?
ລາວພັນ.
ພັນ.
ໂອ້ ບໍ່ ກະໃຫ້ແມ່ໃຫຍ່ໄລ່ໃຫ້ຈັກໜ້ອຍ ຂະນ້ອຍ
ບໍ່ຍາກນະ ຫຼານເຮັດໃຫ້ຮຽບຮ້ອຍນະ ອີຫວານນະ.
ຊິໄປຈື່ອັນເຮືອນນາງກັນ.
ອີຫວານນະ ມັນ
ເອົາເປັນຊອງອະເນາະ.
ເອົາເປັນຊອງ ເອົາຊຸດໜຶ່ງເນາະ ວຽນໃຫ້ລາວ. ວຽນຊານຳກັນຫັ້ນແຫຼະ.
ອັນນີ້ໄດ້ຖາມ ປ້າບໍ່ໄດ້ມາບໍ່ເຮີ້ຍ ຈັກເລີຍເດີ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ລາວກະມື້ນີ້ຄືໜ້າຊິໃສໆແດ່ ກັນບຸນຍັງເນາະ.
ຄືນນີ້ເພິ່ນເຫັນໃນຕາເພິ່ນ
ເຫັນໃນຕາເພິ່ນມື້ຄືນນີ້ ຍາຍເງິງກໍຈົນໄຫ້ມື້ຄືນນີ້. ຊິບໍ່ໄຫ້ໄດ້ເນາະ ສີຟູມສີຟາຍໄປແຫຼະ.
ເອີ ຄືນນີ້ກໍຕົກໃຈແລ້ວ ຂະນ້ອຍຈົນໄຫ້ ຫ້ອງຊີ້ໄປປະອີຫວານ ເຂົາວ່າ ເພິ່ນວ່າ ມີຫຍັງແມ່ ມີຫຍັງ ອີຫວານ ເຂົາວ່າຊີ້ ອີຫວານກໍໄປຢູ່
ມານອນພີ້ບໍ່ຄືນ?
ບໍ່
ມາຈອບເພິ່ນ ພັດມາສັ່ງອີກຕອນຊິເມືອ ມາຈອບຂະນ້ອຍແດ່ເດີມື້ແລງ. ໂອ້ ອີແມ່ຈັ່ງມາໄຫ້ລົງເມືອ.
ຂະນ້ອຍນະມັນບໍ່ໄດ້ມາ ບໍ່ໄດ້ ເຮົາຄົນບໍ່ຫຼາຍ ໄປເຮືອນດຽວເນາະພໍ່ ເຮືອນດຽວ.
ມີແຕ່ອີພໍ່ຫັ້ນແຫຼະຂຶ້ນມາ ມື້ຄືນນີ້ກໍເດິກເຕີບລົງເມືອ. ພໍ້ກັນຄລິບໜ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.